กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
บาทสาธุ กราบ บาทคำบูชาพระรัตนตรัยพรมพรหมเนี่ย อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
วันนี้ผู้คน น้อยหน่อยเพราะว่าติด
มิ
ภารกิจด้วยก็เลยวัน
บาทเถาคำอาราธนาศีลโปรมพรหมเนี่ย มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสังอาปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสังอา ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยามปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสังอา ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมนิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยามปิอิมนิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยามปิอิมนิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ญาติโยมมาแล้วนะ
บาทตั้งนะโมไปดองพรมพรมเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุตกังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยโภชนาอาหารและน้ำที่อันประเสริฐ เอาวางลงวางวางโต๊ะ บาตเต้าคำถวายสังฆทาน อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปริวรานิปฏิคณหาตุ อัมมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่คือบรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมก็มีศรัทธา
สิ้นกาลนานเทอญ
อ่าต่างหมู่บ้านก็มาร่วม นำภัตตาหารอาหารมาถวาย เพล พระสงฆ์ด้วยแบบนี้นะครับคือ
ต่อไปก่อนที่จะ รับพร
ธรรมเนียมปฏิบัติของ
ก็จะให้ท่าน
ชุมชนคนบ้านเราก็จะ
เจ้าที่การเสบียงจรู
ร่วมบุญกุศล
เจ้าสุวรรณพิจารณาได้พระมนต์
ด้วยกันเช่นที่เห็นในภาพดังนี้ครับ
ให้ยังถือโอกาส จากเกิดแล้วก็ขอนิมนต์ครับ
เรามาจารุกะ
ก็ขอโอกาส บาอาจารย์แล้วก็ เชิญพรญาติโยมนะทุกคนเนาะ วันนี้ก็ถือว่า ได้มาครบรอบหนึ่งปี ที่พวกเรารอคอยนะ ในการปฏิบัติธรรม ก็มีมานานแล้วตามที่อาตมา ตั้งแต่อาตมาบวชมาก็ได้ได้มาร่วมงานพระสงฆ์ นะก็หลายปีสามสิบสี่สิบปีแล้วมั้งน่าโครงการนี้ ตั้งแต่อยู่อยู่เขาดินนะสมัยหลวงพ่อธรรมรังสีหลวงพ่อบอกพัฒนาร่างนั่นแหละท่านพระจัด แต่ก่อนไปเข้าปรวาสกรรมที่วัดเขาดินแล้วเจอฝน กรรมจริงๆโยมนะ นะในวันนี้ก็พูดภาษากลางเนาะ ทั้งเขมรทั้งลาวทั้งไทยนั่นแหละเนาะก็ฟังได้เนาะเอากลางๆเนี่ย เพราะบางทางก็เป็นลาวมาก ก็ไม่ใช่ว่าเทศเนาะโยมก็พูดไปนั่นแหละก็ พูดให้ฟังนะเดี๋ยวรอ นะญาติโยมมายังมา แล้ว ปฏิบัติธรรมก็มีเมื่อเมื่อคืนน่าจะฝนตกนะ ที่ที่บ้านอาตมาตกหนักเมื่อวานสองวันว่า เออถ้าตกอย่างนี้สักสองสามวันนี่นะ น่าจะดีนะ แต่ก็ปฏิบัติธรรมก็ไม่ไหว นะ ก็เจอฝนตกอย่างนี้แหละโยมนะ เจอฝนตกทั้งวันทั้งคืนสมัยแต่ก่อนไม่มีกรดมีเต็นท์อย่างทุกวันนี้ ก็เอาเอาไอ้กรดกลมๆนะ ก็ไอ้ อะไรมุ้ง มุ้งกับมุ้งมองเห็นอะไรนั่นแหละเป็นมุ้งเหมือนกับมุ้งนอนเราแหละ ฝนก็สาดเปียกหมดนะเปียกหมด ก็ใช้ร่มมาช่วยนั่งทั้งวันอ่ะทั้งคืนอ่ะยุงก็กัด ยี่กรรมจริงปฏิบัติธรรม เมื่อคืนก็น่าจะไม่ไม่แรงปานนั้นเนาะก็มีเต็นท์อยู่ นี่คือการปฏิบัติธรรมสาม สามวันห้าวันเจ็ดวัน สิบวันก็แล้วแต่ โอกาส ที่เราพอทำได้แต่ปีนี้หลวงพ่อว่าเอาแค่ห้าวัน เกือบจะไม่ได้ทำแล้วปีนี้วันนั้นไปชุมกันว่าเอา เลยตามหลวงพ่อไป ก็ดีมีญาติโยมมาร่วมนะปฏิบัติธรรม ก็มากพอควรแล้วก็ คณะญาติโยมมาร่วมทำบุญนะ นี่ว่าชาวพุทธชาวพุทธเราเนี่ยไม่ลืมกันนะโยม ลืมลืม ทำบุญนะสงเคราะห์คือการ ตัดความตระหนี่ นะ คือเสียเสียสละนะคือความความโลภ เพราะวันหนึ่งเราหาหาแต่ แต่ไม่ได้จ่ายในในทางทำบุญนะจ่ายเรื่องอื่น โอกาสในในตอนนี้พระสงฆ์องค์สามเณรนี่ก็หลายรูป หลายหลายวัดมารวมกันหาโอกาสยากนะโยม นะที่พวกเราได้ทำบุญอย่างนี้ ก็ถือว่า บางคนเนี่ยรอมาบางคนก็ถามแต่อาตมาเคยจัดเมื่อวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมื่อกี้ที่วัดโพ นะก็จัดอยู่สามวันเพิ่งไปพักเมื่อวานก็เตรียมวันมาตั้งเป็นอาทิตย์ นะก็ ทำกันไปนะทุกปีก็จัดทุกปีแหละ ก็ทางนี้ด้วยทางนู้นสองที่ นะก็ได้มาเมื่อวานก่อนนู้นสองสามวันก็มามาเยี่ยมอยู่ ก็ได้ข่าวหลวงพ่อไม่สบายไปเยี่ยมเมื่อกี้ไปเยี่ยมมันกลับมา อันนี้คือพวกเรายัง ก็น่าจะช่วงนี้ก็มีจัดเปิดจัดประวัติกรรมหลายที่อยู่ แล้วก็ ทาง ทางการก็ต้องให้พิจารณาดูว่า ควรแบบไหน นี่โรคโควิดก็ยังระบาดอยู่ จึงไม่ค่อยจัดงานต่างๆงานใหญ่โตเขาก็งด พอประมาณนะถ้าทำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเราได้มาร่วมกันในทำบุญ เพื่อเป็นกำไรชีวิตนะ ไม่ใช่ว่านี่ใกล้วันค่อยทำไม่ใช่นะอายุเราก็จะหมดไปเรื่อย ต้องสะสมไว้ตอนนี้แหละครับการสะสมบุญนำสุขมาให้ ในชาตินี้ชาติหน้า นะไม่ใช่บรอชาติหน้าชาตินี้ก็พอแล้ว นะ เราเกิดมาเป็นคนไทยดีแล้วได้เป็นศาสนาพุทธ ถ้าเป็นคนอื่นเป็นพวกอะไรพวกแขกอาหรับอะไร ฆ่ากันทุกวัน นะปักใต้ แต่มายังไม่เคยไปปักใต้เลยโยมกลัวเหมือนกัน ก็ข่าวทุกวันฆ่ากันไม่เป็นแต่ละวัน อิสลาม ควบคุมเยอะนะของเราก็ มีบางจุดนะ ก็ก็มีโครงการว่าจะทำลายศาสนา ตรงไหนที่มีพระดังๆตรงไหนมีที่ คนไปเที่ยวไปทำบุญเยอะนั่นน่ะตรงนั้นแหละ ทางภาคอีสานก็จะทำอะไรเลย ยศมิตรอะไรเทวานั่นแหละก็ เขาก็ห้ามกันนะ ให้ทำ เพราะถ้าได้ทำทุกตำบลทุกหมู่บ้านยุ่งเลยนะ ศาสนาพุทธเรา เจ็ดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละ ศาสนาอื่นก็มีสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เรามาได้อะไรมาศาสนาพุทธเรา เรานับถือ ได้อะไรเราเคยถามไหม เราเชื่อว่าพุทธเจ้ามีจริงไหมหรือ แบบไหนเราไม่เข้าใจ เคยเคยถามตัวเองไหม อาตมาเคยถามแต่ก็ศึกษาดูอ่านตำราดูเออ ก็มีหลักฐานตรงนี้ตรงนั้นแต่เราไม่เคยไปเห็นไปกราบ นะ พอถามว่าพระพุทธเจ้าชื่ออะไรตอบไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาดูเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรสอนให้ทำดีทำความดี ปฏิบัติดีนะ ก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว และทำใจให้สบายมีแค่นี้แหละสามข้อไม่ได้สอนมาก โอวาทพุทธเจ้าสอนสามข้อ ถ้าขยายไปอีกหลายข้อ ไปอ่านดูตำรามีแค่นี้แหละดังนั้นเป็นหัวข้อเล็กๆไปย่อยๆไปศีลที่เอาจริงๆมันมีแค่ห้าข้อหลัก ขยายไปนะ เป็นสองร้อย กว่าข้อนะมีพระสงฆ์ นะก็มีไอ้ภิกษุณีตอนนี้มันน่าจะไม่ไม่จะมีก็ไม่รู้หรอก แต่ต่างประเทศของเราก็มีแม่ชีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ศาสนาอยู่ได้ ถ้าเรา ไม่เข้าใจ ไม่มีศรัทธาจริง ศาสนาไม่ได้เสื่อมง่าย เสื่อมตัวบุคคล ไม่ปฏิบัติ ได้พูดได้บอกเขาแต่ไม่ปฏิบัติเองนั่นก็ไม่ได้ไม่เห็นผล ใครทำใครได้ เพราะเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม นะพุทธเจ้าสอนเรื่องแห่งกรรม เชื่อเรื่องเหตุผล ทำยังไงได้ยังไงคือเหตุผล เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเหตุมีผล ว่าเราทำบุญแล้วก็ได้บุญจริง ความสุขกายสุขใจอยู่ที่ไหนอยู่ตัวตัวเรานั่นแหละ ใครทำก็ได้อย่ามองว่าคนไม่มาไม่เป็นไรเรื่องของเขา นะ เคยมีบางคนบอกไปทำไมวัดไปได้อะไร เออถ้าถ้าไม่เข้าใจจริงก็ก็อย่ามามาเถอะเคยว่าอยู่ เพราะเขาไม่พอใจอย่ามา แต่บางคนเข้าใจเออไป ไปช่วยท่านหน่อยในวัดมีใครช่วยงานช่วยว่าไป ทำบุญความสุขกายสุขใจนะ เพราะฉะนั้นโยมมาถูกต้องแล้ว
เดาเนาะ
มาเอาบุญเอากุศล ความสุขกายสุขใจคือบุญ คนมีทุกข์มีบาป แต่ดูหน้าดูตาเนี่ยโยมวันนี้ก็สุขกายสุขใจ ก็บ่งบอกความรู้สึกว่าเออสบายใจนะ ยิ่งแม่ออกเนี่ย ชีพราหมณ์ นักปฏิบัติธรรมโอ้ หาอากาศยากนะโยมนะต่อไปเราก็ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนอีกก็ยาก แต่ดีนะอากาศดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่ญาติโยมได้ มาร่วมด้วยช่วยกันในการ ดำรงศาสนา ถวายจังหัน ชาวเพลแด่คุณเจ้า ทุกผู้ปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ดี เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ว่านาดีก็ได้ได้ผลมากถ้านาไม่ค่อยดีก็ได้ตามนั้น วันนี้น่าจะดีมากเพราะ ก็หลายวันเนาะในพรุ่งนี้เป็นวัน ที่ที่ห้า โยมก็มาทุกวันยิ่งดีนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติตลอด ก็จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภละก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
ครับก็คงก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ติดตามขอพักคลิป
อ่ะสวดไปด้วย
ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัมปะโลโค เวนะสตุมาเตภวันบันตลายโยสุ ทีคายโยโกภวสาพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโค เว สตุมาเตภวันวันตลายโยสุเก อาโยโกภวสาพิติโยวิวัชชัน ภะโลโคเวนัสตุมาเตภวันวัน อโยสุขิเท คายโยโกภวะ ธนาสิเลสนิจังวุฒาป เยโน จัตตาโลธรรมาวันตันติ โยอโนสุขัง ภาลัง